อาบน้ำ อาบน้ำเรียบร้อย หน้าแห้งมากเลยทุกคน หน้าแห้งมากๆ แม่จ๋าก็มี2วิธี อันนี้คือทาเซรั่ม ทุกวันนะคะ แต่วันนี้รู้สึกหน้าแห้งมาก ก็เลยจะเอาน้ำมันมะพร้าว แล้วก็วัสลีน ใช้ไม่หมดสักที เดี๋ยวก็จะหมดแล้วแหละค่ะ เพราะแม่จ๋าจะเอาเนี่ยค่ะ เอาประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไม่เปิดขวด วัสลีน ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าว นี่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะทุกคน น้ำมันมะพร้าว เต็มอุ้มมือเอามองไม่เห็น ขออภัยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆเต็มอุ้มมือนะ มันจะหก แล้วก็ละลายค่ะ ละลายวัสลีนเอาตามปริมาณที่เราอยากให้มัน ชุ่มชื้นชุ่มชื่นอะไรก็ว่าไป นี่ค่ะ แม่จ๋าจะทำอย่างนี้เลยนะ ทาขาทาตัวหลังอาบน้ำเพราะเราใช้ ครีมอาบน้ำหรือสบู่หรืออะไรก็ช่างเนาะแล้วแต่คนชอบค่ะ วอร์มครีมนะคะทุกคน นี่ค่ะปืดเลย อาจจะทา ถ้าทาสองมือมันจะเยอะไป นี่ค่ะ กันหน้าแห้งนะคะทุกคน ตอนเช้ามานะหน้าชุ่มชื่นแบบ หน้าใสกิ๊กอันนี้ก็คือทำมาเรื่อยๆแต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วก็ทามือค่ะ ช่วงก่อนหน้านู้นที่อยู่ห้องเก่าแม่จ๋าจะใช้ประจำเลยนะ มือนี้จะนุ่มแบบมือสวยเลยนะเมื่อก่อนอะ แต่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ มานี่แล้วก็ทำนู่นทำนี่เยอะ อาจจะไม่ค่อยบำรุงมือเวลาถ่ายคลิปมามือจะไม่สวยเลยอะ อายุเยอะแล้วก็ไม่ใช่ว่า จะปล่อยมือตามยถากรรมนะแม่จ๋าชอบสวยงาม หน้าตาไม่สวยก็ช่างบางทีก็คือ เป็นฝ้าบ้างแต่ก็ดูแลมันไปตามวัยแต่มือก็คือเราอยากให้มือแบบดูดีแม่จ๋าชอบไว้เล็บยาว พอเล็บยาวมากๆเล็บ เราอันนี้ทาสีเจลเราก็ต้องดูสีให้ปลอดภัยด้วยสีเล็บอะ ไม่ใช่ไปซื้อ ต้องซื้อแบบ แม่จ๋าจะซื้อในวสันต์เซเว่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เลือกดูนะคะ ถ้าว่าสียี่ห้อไหนกลิ่นมันแรงเราอย่าไปใช้ อันนี้ทาแขนทาหน้า เดี๋ยวแม่จ๋าจะทาขานะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เคล็ดลับไม่มีอะไรมาก แม่จ๋าก็ดูจาก ยูทูบเบอร์เมืองนอกหรือประเทศไทยเรานี่แหละ แต่ประเทศไทยเราแบบนี้เขาก็ทำเยอะอาจจะไม่ได้ทำคลิปเนาะ เนี่ยค่ะ แม่จ๋าก็จะทาขานะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ สมมตินะ สมมติให้ดู นี่ขา ขาเล็บเท้า เราทาไปเลยเพื่อนๆ โอ้ยแม่หก นี่ค่ะ แม่จ๋าก็จะทาประมาณนี้ก่อนนอน ตอนเช้าอาบน้ำมาเราก็ทา มันแห้งแห้งแล้วมันคันเป๊ะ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 เนาะ มันแตกเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยทาขาทาเท้า มันก็จะ แบบนี้แหละค่ะ ถามว่าเหนียวไหม มันก็ต้องเหนียวแล้วค่ะเพื่อนๆ ปกติแม่จ๋าจะทาทั้งตัวนะ ทั้งตัวเวลาอาบน้ำก็คือจะ อาบนานนานหน่อย เพราะเราต้องเอาที่อาบน้ำน่ะ ถุงมืออะ ถุงมือสำหรับอาบน้ำ แล้วก็ใส่ครีม อาบน้ำ แล้วแต่ยี่ห้อที่เราชอบ หรือถ้าว่ารู้ตัวว่ามันไม่สะอาดก็อาจจะใช้สบู่อิงออน สบู่แครอทอะไรพวกนี้ค่ะ ล้างให้ตัวสะอาดนะคะ ถ้าหมักหมมนานๆมันก็ไม่ดีใช่ไหม เราล้างให้มันสะอาดออกให้หมด เสร็จแล้วก็มาทาใหม่ค่ะ ถ้าอยู่นานมันจะเป็นขี้ไคลเป็นเหือเป็น ไคล ขี้ไคล ไม่สะอาดสะอ้านเราก็ต้องดูแลตัวเอง ตามที่มีค่ะ ไม่เลิศหรู ตามที่มี นี้ก็ซื้อขวดใหญ่ไปเลย เพราะรู้หน้าหนาวมันก็คงจะ ต้องได้ใช้นะ <laughs> ทาขาแล้วมาจับทำหน้าอีก นี่ค่ะ สองอย่างเลย แล้วครีมอย่างอื่นแม่จ๋าก็มีนะเพื่อนๆ มีแต่ว่าไว้ทากันแดดกลางวัน อันนี้ทากลางคืน ค่ะ เพราะว่ามันไม่อันตรายด้วยใช่ไหมสองอย่างเนี่ย เราทาได้หมด ทาได้หมดเลย นี่ค่ะ มันจะออกเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าแม่จ๋าล้างถ้วยล้างจานแล้วทีนี้ไอ้ตรงนี้มันแตกปิ๊บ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 เนาะ เนี่ยบางทีก็มือลอกนะ ให้ทุกคนจะเห็นนะ สังเกตไหมคะ ช่วงนี้ เวลาแม่จ๋าล้างจานล้างอะไรเสร็จแล้วเนาะ เสร็จสิ้นการล้างจานแม่จ๋าจะเอาสกอตไบรท์นั่นแหละ คือบางทีมันอาจจะเนื้อเปื่อยเนื้อยุ่ยอะไรเนาะ มือเราแล้วก็น้ำยาติดตามซอก แม่จ๋าเอาสกอตไบรท์ล้าง ล้าง ล้าง ล้างมากจนมือแห้งอะ ที่เห็นว่าแห้งแห้งนะ ไม่ใช่อะไร ล้างมือบ่อย ล้างมือบ่อยไม่ใช่ว่าเราอนามัยนะคะ เพื่อนๆ คือแบบ ทำงานทำนู่นทำนี่เราก็ล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทาขา ทาขาทานี่เสร็จแล้วก็มาทา เผลอทาหน้าเมื่อกี้ สมมติไง สมมติให้ดู โอเค นอนหลับฝันดีนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะลงพรุ่งนี้ หรืออาจจะลงตอนเช้านะคะเพื่อนๆ แม่จ๋าไม่ได้ไปไหนก็เลยถือโอกาสว่าหน้าแห้งไอ้หน้า หนาวอย่างเงี้ยทาอะไรให้มันอยู่ไม่ให้มันแตก ทุกคนเข้าใจใช่ไหมอาบน้ำเสร็จแล้วอะทาเลย เช็ดตัวแห้งหมาดๆแล้วก็ทาเลยแต่อันนี้ สมมุติให้ดูก็เลยใส่เสื้อผ้าก่อนค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะคะอาจจะมีสาระนิดๆหน่อยๆอะไรก็คือ ใครอยากทำตามก็ทำไม่ทำตามไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่ว่าจะเหนียวอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะเพราะพออยู่ไปนานๆประมาณชั่วโมงนึงมันจะซึมซับเข้าผิวเรา ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันก็ซึมซับตื่นเช้ามาหน้าเราจะแบบโอ้โหนุ่มเลยนะคะ นุ่มเลย เวลาเราล้างหน้าเราก็จะมีตัวเดี๋ยวแม่จ๋ามาให้ดูนะแป๊บนึง นี่ค่ะ ล้างหน้าตอนล้างหน้าฟองอะไรที่เราลูบตามอะไรทั่วใบหน้าเสร็จแล้วเอาตัวนี้ไปขัดออก ขัดไอ้ตัวที่เราทาเนี่ยออกให้หมดถ้ามันหลงเหลือเนาะ ที่มันไม่ซึมเข้าตอนเช้าเราก็ขัดขัดขัด อันนี้ขัดแขนขัดอะไรได้อันนี้ขัดหลังที่เราไม่ถึงดูที ใช้จนลุ่ยแล้วใกล้ทิ้งแล้วอันนี้ก็ฟอกล้างตามตัวอันนี้ถูเพราะสองอย่างอ่ะเรามีหลายแบบอันนี้ก็คือถูหลังไม่ถึงอ่ะแม่จ๋าก็ถูแบบนี้ใช่ไหม บางทีก็กลับด้านแล้วก็อย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันก็ถูตามขาที่คนอายุเยอะเราก้มไม่ถึงนะเพื่อนนะ แล้วไอ้ตัวนี้ ฟอง ตะข่ายนี้ก็คือใช้ทั้งหมดนี่แหละอันนี้ใช้เยอะกว่าเพราะว่ามันขัดดีค่ะเอาตัวนี้ก็นุ่มๆก็ขัดหลังจะได้ไม่ลายไม่เป็นสิวเนาะแม่จ๋าชอบ ตอนนั้นไปใส่ชุดไอ้นั่นอ่ะมันหน้าร้อนไงมันเป็นผื่น ใส่ชุดไทยเที่ยววัดเก่ามีคลิปนะคะ หลังจะลายมาดูอีกทีอ้าวหลังลาย หน้าร้อนตอนนั้นอะ โอเคค่ะเพื่อนขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายตื่นเช้ามาล้างหน้า ล้างหน้าละ ผิวจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำมันมะพร้าว ผิวจะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคลองดูเนาะ